แสงสะท้อน เขียงก็น้อยหน่อย เขียงหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวฝัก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 ใส่โคกตำอีกทีนึง ผู้ใหญ่เพิ่นว่ามีแขว ต้องใส่โคกตำ อืมมันทันได้แล้ว เอาอีกแล้วลูกสาวกูเลยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ลูก อืม เพิ่นเฮ็ดหยังล่ะนี่คือสิมาถามได้ถามดีเด้ เฮ็ดแนวกินแหม เพิ่นฟักอยู่แหมลูก พ่อฟัก ลาบ นี่กินอยู่นี่แหม เสียพอให้กระโดดกระเดีย มันก็หลายแล้วพี่น้องขนาดหน้าหนาวก็ยังมีแมงมันมันเป็นหน้าร้อนไปเลย อ้อ โอ้ ไอ้กินว่าเป็นกระถามอยู่หั่นน่ะ ไม่ได้กิน ฟักมันก็สิ หาหอมหาหยังมา ตำใส่ครกดีๆ มาสองตัวพี่น้องหนู สิกลับแต่ว่าบ่ได้ไปไทยเบิ่ง พอดีมื้อเช้านี่ชาร์จโทรศัพท์เมื่อคืนนี้ <coughs> ลืมพี่น้องอัด ได้โหลดคลิปแล้วลืมนะอัน ชาร์จโทรศัพท์มื้อเช้านี่ไปใส่กุ้งก็เหลืออยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บ่ได้มาลงชาร์จถึงชาร์จถึงมาลงคลิป ก็เลยบ่ได้ไปยามหนูพี่น้อง เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปด้วยแบตบ่มีเช้านี้ เล่นครับเฮ็ดเอาตอนเฮ็ดนี่แหละพี่น้องป๊อกป๊อกป๊อกนี่แหละ เดี๋ยวจะพาไปมือพี่น้องใส่กับ เช้านี้ก็พยายามกุ้ง แบตก็หมดก่อนพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายคลิปต่อเนื่อง ถ่ายคลิปต่อเนื่องเลย อ๋อพี่น้องฟักเลยแล้ว ไปโขกดีคือเก่าพี่น้อง โขกให้กระดูกมันแตกผู้เฒ่ามันยำบ่ได้ มีเขียว ผมเลยหาตะไคร้หอมยังมาใส่กันพี่น้อง อืม เครื่องปรุง หั่นหอมตะไคร้ยังลงก่อนพี่น้อง สิตำโขกใส่กันเลย แซ่บ อันนี้อืม ผง ใส่นี่ ไปโอ้ ของมันคือดีดกวน คลุก หอมแดงกระเทียมตะไคร้ข่า ตำกันพี่น้อง ตำเครื่องก่อนพี่น้องเราจึงเอา นั่นลงตำ แก้แหลก เอา นี่เนาะพี่น้องหนูที่ว่าเราฝักพี่น้องลงใส่เลย ตำมันที่ละน้อยมันแหลก มันเดี๋ยว ปรุง มาปรุงเที่ยง มันมีอย่างไรกระปรุงผมใส่แค่เกลือพี่น้อง เกลือกับผงชูรส ใส่แป้งนัวเนาะพี่น้อง แล้วก็ ขาดบ่ได้คือ ข้าวคั่วพี่น้อง โอ้ขอไปพี่น้องเอ้ยบ่สบายคอกคอกคอก หน้าหนาวมากกินไปดูที่ ตำก็บ่ได้ไปยี่เราแก้วบ่มีรสชาติ เลยยากให้ตำ ฝักบ่เหลกพอต้องตำซอยอีก ลูกไปเบิ่งไก่กระตากพี่น้องมันมากัดไก่ แมวหลาย คนเอามาเลี้ยงกันมาหากินไก่หน่อยแมว หากสัตว์ที่ดูว่าแต่ว่าเลี้ยงไงเลี้ยงมันเป็นนี่ก็ใครเนาะพี่น้องเลี้ยงบ่เป็นมันบ่วุ่นวายกับบ้านผู้อื่น สัตว์เลี้ยงของมันต้องคุ้มครองของเอง ผู้อื่นลำบากใจมันบ่เข้าท่าปานใด เลี้ยงก็บ่รู้จัก ขังบ่รู้จัก ให้เพิ่นอยู่ในกรอบบริเวณบ้าน โอ้ใส่ นั่นไว้เพิ่นว่า พอละติพี่น้อง อยากไล่สิบ่ได้ยำมันสิบ่แซ่บอีกแล้ว ใบใบกูดมาพี่น้องครับ หั่นเลยกัน จังได้หอมๆได้แซ่บ เข้าไปหาหยังแล้วไก่ใหญ่ ไก่น้อยก็ได้ ซอยกูดใส่กันพี่น้อง สิหอมหอม บอกพี่น้องเลยครับ ผงมาเรียบร้อยเกลือแป้งนัวครับพี่น้องมีฟงยีรส ขาดเมื่อไรนี่ครับ ข้าวคั่วครับนี่ครับ หยิบใส่เลยพี่น้อง โอ้ย สองหน่วย สมๆ กรอกใส่สองหน่วยเลยพี่น้องสมๆ คนเลย ลาบหนู นี่เราอยาก กินนี้ไปสั่นคือเสียบมันนั่นมาสั่นเฮ็ดสู้กินอีกแน่สั่นแล้วว่า เลยเฮ็ดสู้เรากินเนาะพี่น้องว่ามันเสียบ เฮ็ดสู้พี่กิน คั่ว ว่ามีการตวงเทเลยพี่น้อง ใส่ลายเสียบลาย ใส่ลายบ่ได้หรอกทีนี้เรากดขาซั่น หน้าตาเป็นที่ครับพี่น้องเป็นผงนะครับนี่เอาใส่อันนี้ข้าวคั่วลงไปเป็นผงไม่ยุ่ยเลยพี่น้อง บ่ใส่บักนาวเนาะพี่น้องมันบ่แซ่บตัวพี่น้อง <coughs> ลาบหนูมันต้องใส่กรอบ กรอบรสชาติอีกอย่างหนึ่ง ชิมนะพี่น้อง อืมหวานไม่ต้องใส่อย่างนี้เลยพอดีเป๊ะ อืม อ่าครับพี่น้อง แซ่บ ลาบลาบ ไม่หลังเด้อพี่น้องฟังไทยแล้วฟังลาวต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มากินลาบหมูกันแซ่บๆพี่น้องนะครับไปนั่งกินกันครับพี่น้อง สิบีข้ามกันอืม อืม แซ่บพี่น้องไปวันนี้ไปแต่งกินขอซิมกัน เสียบพอพี่น้องคำเขาคำนี้ คุยเลยพี่น้อง ลาบหนู พุกหนูหน้าปล่อยปล่อยพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน อืม เฮา เฮ็ดลาบหนูก้อยหนูก็เสร็จไปเรียบร้อยคลิปนี้ก็อย่ามันยืดมันยาวเนาะพี่น้องเนาะผมก็จะไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องคลิปนี้ก็ดี คลิปนี้ก็เข้ามาสวัสดีครับไปแล้วครับ